ดีค่ะครูจีน่ามาอีกแล้ว สามอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้จากที่บ้านครูเชื่อว่าหลายคนอ่ะไม่อยากออกไปทำงานนอกบ้าน อยากมีอะไรที่ทำได้ที่บ้านได้ และยุคนี้มันเปิดโอกาสให้กับมนุษย์ทุกคนสามารถทำงานที่บ้านได้ และสามอาชีพที่สามารถทำงานที่บ้านได้ แล้วคุณจะมีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลา การทำงานที่บ้านอ่ะมันเชื่อว่ามันเป็นความฝันของคนจำนวนมากมายนะ อาชีพที่หนึ่ง แน่นอน ยุคนี้ทุกคน ขอย้ำว่าทุกคน คนไทยทุกคน ครูอยากให้คนไทยทุกคนทำออนไลน์ การทำออนไลน์ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือคุณไม่มีสินค้านะ คุณจะหาของมาขาย หรือนายหน้าเอาของคนอื่นมาโพสต์ขายอย่างใน Shopee Lazada ก็จะมีให้คุณเป็นนายหน้าและเอาของมาโพสต์ขายเมื่อมีลูกค้ากดสั่งสินค้าคุณก็ไม่ต้องทำอะไร คุณแค่รับค่าคอมมิชชั่นหรือเปอร์เซ็นต์ในการ และที่สำคัญคุณไม่ต้องใช้เงินลงทุน นะนี่คืออาชีพที่ดีที่สุดขายของออนไลน์และไม่ต้องใช้เงินลงทุน และอาชีพนี้ทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ทำที่ไหนก็ได้ทำต่างประเทศก็ได้ไม่จำกัดพื้นที่ ข้อสอง อันนี้เป็น เป็นการทำงานที่ทำที่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้เลย ข้อนี้ฟังไว้ให้ดีๆ ข้อสองคือ อาชีพนี้ทำให้คุณสามารถพลิกผันตัวเองไปสู่คนร่ำรวยในชั่ว เวลาอันสั้นได้เลย ข้อนี้ดีมากๆ ครูอยากจะให้ทุกคนเอาข้อนี้กลับไปพิจารณาว่าคุณสามารถทำได้ไหม แต่ใจจริงๆอยากจะให้ทุกคนทำข้อนี้มากก็คือขายความรู้ตัวเอง ความรู้ของคุณอ่ะมันมีมากมายประสบการณ์ชีวิตของคุณ ความเชี่ยวชาญของคุณ ความเก่งของคุณ มันมันมีเยอะมากนะตลอดเส้นทางชีวิตของคุณที่คุณเดินผ่านมานะมันมีเรื่องราว มันมีเรื่องเล่า มันมีการที่คุณล้มลุกคลุกคลาน การที่คุณประสบความสำเร็จ การที่คุณต้องฝ่าฟัน การที่คุณยากจนมา คุณต้องฝ่าฟันอะไรจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ได้นะเรื่องราวเหล่านี้คุณเอามา แพ็ค เป็น เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นอีบุ๊ก เป็นคอร์สออนไลน์ เป็นบทความ อะไรต่างๆพวกนี้ที่คุณสามารถเอาไปโพสต์ขายได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งอันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีต้นทุน แล้วสิ่งนี้ความรู้ของคุณอ่ะมันมีราคามาก คุณสามารถขายได้แพงมาก ความรู้ของคุณ ความรู้ที่มาจากตัวคุณ ความรู้ของคุณที่อยู่ในตัวคุณนั้นอ่ะ มันมีมูลค่าเยอะมาก คุณสามารถตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ คุณสามารถขายราคาสูงได้ คุณสามารถทำราคาให้มันสูงได้ เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา แล้วคุณจะกลายเป็นเศรษฐีในช่วงเวลาสั้นๆ และความรู้ของคุณอ่ะมันไม่มีวันหมด คุณอยากรู้เรื่องอะไรคุณก็ไปศึกษามาศึกษามาแป๊บเดียวคุณก็ได้ความรู้เรื่องใหม่ คุณอยากศึกษาเรื่องอะไร ไปเรียนรู้มันแป๊บเดียวคุณก็ได้เรื่องราวใหม่ๆ เอามาขายได้อีก และข้อสาม ขายคอนเทนต์ ตอนนี้มันเป็นกระแสที่มาแรงมากในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็คือพวก เอ ไอ อะไรจะเข้ามา แล้วการที่คุณเป็นคนที่คิดคำคอนเทนต์ที่โดนโดนคำคอนเทนต์ก็เหมือนเหมือน marketing อะ marketing digital marketing อะไรประเภทนี้เลย เพราะว่าคุณสามารถเอาไปลงขายในแพลตฟอร์มต่างๆได้ คุณสามารถขายตัวเอง คุณสามารถขายคอนเทนต์ของคุณใน อย่างเช่นยกตัวอย่างแพลตฟอร์ม Fastwork Fastwork จะเปิดให้ให้ฟรีแลนซ์ต่างๆ ที่คุณมีความเชี่ยวชาญในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น photography ตัดต่อวิดีโอทำคอนเทนต์ หรือคุณมีความเชี่ยวชาญอะไรอ่ะ คุณสามารถเอาไปขายได้ใน Fastwork ก็คือขายตัวเองอะรับทำนู่นรับทำนี่ แล้วตอนนี้การที่คุณเป็น Content Creator ก็คือคนคิดค้นคำพูดคำที่เอาไปทำคอนเทนต์ ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งเงินทองมหาศาลจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ตอนนี้ Content Creator กำลังเป็นที่ต้องการมาก คนที่สามารถคิดการตลาด การตลาดแบบดิจิทัล คิดคอนเทนต์ก็คือคิดคิดคำโฆษณานั่นเอง ที่คุณเอาไปโพสต์ขาย ที่คุณเอาไปพาดหัวคลิป ที่คุณเอาไปพาดหัวโฆษณา อะไรต่างๆ ที่คุณเอาไปพาดหัวผลิตภัณฑ์ นั่นแหละ ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้คำเก่ง คิดคอนเทนต์ได้แบบคมๆ นั่นคุณสามารถทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะมาก เยอะมากเลย และเป็นกระแสที่กำลังมาแรงด้วยวันนี้ฝากไว้เท่านี้ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มีคำถามก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ครูจะเข้ามาตอบให้ วันนี้ บ๊ายบาย